ถ้ามีปัจจุบันได้ทำปัจจุบัน กิริยาต่างๆเป็นปัจจุบัน เมื่อมันเป็นปัจจุบัน มันจึง ใช้ได้ ชีวิตจึงใช้ได้ ถ้ามันผิดก็เห็น ความผิดเป็นปัจจุบัน ถ้ามันถูกก็เห็นความถูกเป็นปัจจุบันเราได้เปลี่ยนได้แก้ได้ปฏิบัติสิ่งที่มันผิดให้มันถูกสิ่งที่มันหลงให้มันรู้เป็นปัจจุบัน ผิดแล้วรู้ผิดแล้วรู้หลงแล้วรู้ นี่เรียกว่าปฏิบัติเรียกว่าปฏิบัติ เมื่อมันเห็นบ่อยๆรู้บ่อยๆได้แก้บ่อยๆได้ทำบ่อยๆในสิ่งที่มัน ไม่เคยได้ทำ ในสิ่งที่มันมีจริง มันก็จะต้องแสดง ให้เราเห็นมันไม่สงบ การมีสติมาดูกายเคลื่อนไหวไปมาเนี่ยมันไม่สงบ มันจะต้องเกิดอาการอะไรต่างๆมันเข้าไปกวน บางทีก็เกิดการปวดการเมื่อยเกิดการเบื่อหน่ายเกิดความขี้เกียจเกิดการง่วงเหงาหอนอนเกิด ความคิดทุ้งซ่านเกิด อะไรท้อแท้ท้อถอยบางทีก็เกิดรู้เกิดสุข รู้อะไรเยอะเกิดสงบไปก็มี เราก็มีสติ สิ่งเหล่านี้สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่ไม่ใช่สติไม่ใช่ความรู้สึกตัวนั่น มันก็เรา ทำให้มันเรียบไป มันสุข เห็นมันสุขรู้สึกตัวมันเรียบไปแล้ว มันทุกข์เห็นมันทุกข์รู้สึกตัวเรียบไปแล้ว ถ้าไปติดสุขไปติดทุกข์ไปติดหลงไปติดรู้มันขรุขระอยู่ ชีวิตที่ขรุขระ มันเห็นแล้วมันเรียบ รู้สึกตัวไปมันสุขก็รู้สึกตัวไปมันทุกข์ก็รู้สึกตัวไป มันหลงมันรู้ มันอะไรต่างๆเยอะแยะนี่รู้สึกตัวไปนะ เรียกว่าสร้างทาง สร้างทางให้มันเรียบ ขรุขระที่ใดทำให้มันเรียบ มันจึงเป็นการสร้างมันจึงจะเป็นทางให้ แต่ยังทุลักทุเลอยู่มันไม่ใช่ทาง แต่การเดินทางที่มันขรุขระมันไม่สะดวก มันมีการเสียเวลาและเสียพลังงานเห็นความสุขความทุกข์ ความโกรธความโลภความหลงความวิตกกังวลเศร้าหมองมัน ก็ไปเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นการกระทบกระเทือนมันเสียพลังงานเหมือนกันขับรถ ในทางขรุขระมันก็เสีย ก็โทรม ชีวิตของเรา ต้องสร้างให้มันเรียบ อย่าให้มันกระทบกระเทือน ตัวรู้สึกตัวมันเรียบ อะไรที่มันเกิดขึ้นรู้สึกตัวเนี่ยมันเรียกว่าได้ทาง เป็นอริยมรรค โดยเฉพาะทางเดินของชีวิตเนี่ย ทำให้เรียบได้ในทุกพื้นที่ทางเดินของร่างกายมันทุกพื้นที่อาจจะเรียบไม่ได้ เพราะมันก็เกี่ยวข้องกับเหตุปัจจัยหลายอย่าง ห้วยหนองคลองบึงเราทำขนาดเดียวไม่ได้ ต้องมีงบประมาณมีเครื่องมืออะไรหลายอย่างมีเวลา แต่ว่าทางเดินของจิตใจเนี่ยทางชีวิตของเราเนี่ย เป็นปัจจัตตังทันที นะเป็นปัจจัตตังทำได้ทันที หลงก็รู้ได้มันผิดก็รู้ได้มันถูกก็รู้ได้มันทุกข์ก็รู้ได้ มันสุขก็รู้ได้มันยินดียินร้ายมันวิตกกังวลรู้ได้ทำแล้ว มันวิตกกังวลทำให้ก็รู้สึกตัวมันทำความวิตกกังวลให้เรียบลงแล้ว ทันทีทันใด เราได้ทำอย่างนี้มันก็เกิด การกระทำเรียกว่ามันเป็นกรรมจริงๆ ทำกับมือเราจริงๆนี่เรียกว่ามรรค แต่ถ้าบางทีเขาก็ไปทาง ไม่ต้องทำขี้เกียจขี้คร้านไม่รู้ไม่ชี้ สงบอยู่นั่นแหละความสงบอยู่นั่นเรียกว่าขี้เกียจ ติดสงบติดหลับตานั่งอยู่ขี้เกียจไม่ได้ทำงานทำการ เวลาออกจากความสงบยังคลุกคลาอยู่เพราะไม่เคยได้ทำเลย ไม่เคยได้ทำก็ยังอ่อนแอยิ่งอ่อนแอไปกว่าเก่า ก็ไปติดความสงบวิธีที่ทำให้เกิดความสงบ มันก็กล่อมไปเลย บริกรรมเข้าไปหลับตาเข้าไปนั่งนิ่งๆเข้าไปหามุมสงบเข้าไป ทีก็มีครูอาจารย์กล่อมเข้าไปดูไปดูไป ให้สงบให้นิ่งนะให้นิ่งนะ มันก็ยิ่งนิ่งเข้าไป มีอันที่จะกล่อมให้เกิดความนิ่งบริกรรม กสิณอะไรต่างๆเพ่งเข้าไปในมิตร เอาไปข้างนอก วาดนิมิตขึ้นมาลูกแก้วสี ให้มันเป็นไปตามที่เรา ต้องการสีกลมๆ เป็นวงหลายๆวง ติดตา หลับตาลืนตายังเป็นวงยังเป็นกลมอยู่ติดเข้าไปกล่อมเข้าไป สงบเข้าไป อันนั้นเรียกว่าขี้เกียจขี้คร้าน เวลาออกจากความสงบอาการแบบนั้นแล้ว ยิ่งอ่อนแอเหมือนกับชีวิตของคนบางคน ความสะดวกสบายที่เกิดจาก เหตุปัจจัยหลายอย่างที่ไม่เกิดจากเรา ทำให้ชีวิตอ่อนแอแต่ชีวิตบางคน ยากลำบากจะต้องทำเอาเองหาอยู่หากินเอาเอง ช่วยตัวเองเรากลายเป็นความเข้มแข็งไม่กลัว ต่อสู้สะเทือนบกสะเทือนน้ำได้ ชีวิตจะต้องเกิดจากการกระทำทั้งหมด นี่เรียกว่าประสบการณ์และบทเรียน ช่วยเหลือตัวเองพึ่งตัวเองได้การปฏิบัติธรรม ในการเจริญสติปัฏฐานดูกายเนี่ย มีกิริยาที่ดูที่เห็นสร้างความรู้อยู่บ่อยๆให้เกิดความรู้อยู่บ่อยๆกิริยาก็มีท่าทางก็มี การสัมผัสเป็นรูปธรรมจริงๆมือวางไว้บนเข่าก็วางไว้จริงๆตะแคงมือตั้งไว้ก็ตะแคงจริงๆยกมือขึ้นก็กิริยาที่ยก เอาเคลื่อนไหวไปมาก็รู้จริงๆนี่มันกวนๆจังหน่อย ปวดขาปวดแขนปวดหลังปวดเอวปวดไหล่ ตาก็ไม่ต้องหลับ หลายๆอย่างที่เราเจริญสติ สิ่งที่ทำให้เกิด ความหลงก็มีหลายอย่างเพราะเราไม่กล่อม เราเห็นความง่วงเหงาหอนอน ความเบื่อความปวดความเมื่อยอะไรต่างๆเรารู้สึกตัว ทางกายทางใจไปพร้อมๆกันทางรูปทางนามไปพร้อมๆกัน ไปพร้อมๆกัน เห็นเวทนา ทำเวทนาเกี่ยวกับเวทนา เวทนาไม่ ขวางกั้น เห็นจิตจิตก็ไม่ขวางกั้นเห็นธรรมธรรมก็ไม่ขวางกั้นข้ามล่วงไปข้ามล่วงไป เอาไปมาก็เห็นสิ่งที่มันขวางกั้นเป็นปัญญา ไปเห็น รูปที่มันเคลื่อนมันไหวเห็น อาการเคลื่อนไหวมันเคลื่อนไหวเป็น มันเป็นสุขเป็นมันเป็นทุกข์เป็น เอาไปมาเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นปัญญา เป็นปัญญา ความสุขก็ทำให้เกิดปัญญาความทุกข์ก็ทำให้เกิดปัญญากิเลสตัณหาความโกรธโลภหลงทำให้เกิดปัญญา มันก็พูดวันก่อนๆอันเก่าอันเก่า เมื่อมันเห็นอันเก่า ผ่านหน้าผ่านตาอยู่เสมอมันก็ เกิดปัญญารู้แจ้งแค่นั่นเองแค่นั่นเอง รู้แจ้ง เรียบแล้วนะ ผูกขาตรงไหนก็เรียบตรงนั้น ข้ามล่วงตรงนั้นการข้ามล่วงการทำสิ่งที่มันผูกขาให้มัน เรียบนั่นเรียกว่าปฏิบัติ เรียกว่าปฏิบัติ อย่าท้อถอยอย่าไปโอย บางคนเอาหลังเอาแขนมาอ้างว่าปวดหลังปวดเอว บางคนก็เอาลูกเอาหลานมาอ้าง ว่ายุ่งยากเอาความยากเอาความง่าย ทำอะไรลงไปง่ายไหม ถ้าง่ายก็ดีถ้ายากก็ไม่สู้มันยังขรุขระแม้แต่ความง่ายก็ขรุขระ ความยากก็ขรุขระ พอทำอะไรลงไปเนี่ย เอาความคิด ทำตามความคิด ถ้ายากก็ เป็นความคิดถ้าง่ายก็เป็นความคิด ถ้าได้ก็เป็นความคิดถ้าไม่ได้ก็เป็นความคิดถ้าผิดก็เป็นความคิดถ้าถูกก็เป็นความคิด ถ้ารู้ก็เป็นความคิดถ้าไม่รู้ก็เป็นความคิด หรือว่ามันไม่ใช่ของจริงหรอกแบบนั้น เอาไปมาสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ความคิดเลยมันเกิดจากการกระทำ เกิดจากการกระทำกลายมาเป็นปัญญาทั้งหมดง่ายก็เป็นปัญญายากก็เป็นปัญญาผิดก็เป็นปัญญาถูกก็เป็นปัญญา พอมันรู้ไปรู้ไปรู้ไปความคิดอาจจะยากกว่าการกระทำ บางอย่างการกระทำอาจจะยากกว่าความคิดโดยเฉพาะภาคปฏิบัติ การกระทำเนี่ยง่ายกว่าความคิด เช่นความโกรธรู้สึกตัวแต่มันง่ายกว่าความคิด บางทีเราไปคิดว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ พอทำลงไปจริงๆมันทำได้ ความโกรธความโลภความหลงกิเลสตัณหา กิเลส1,500ตัณหา108ยากเลยกับความคิด พอเรามาทำลงไปมันก็ไม่มีอะไรไม่เห็นมีอะไร เหมือนเรามองภูเขา พอไปถึงหลังเขาเรามันก็ไม่มีอะไร มันไม่ใช่ เอาความคิดมาเป็นการตอบเอาเหตุเอาผลภาคปฏิบัติ มันก็แค่นี้เลยเนี่ยมันก็มีแต่สติเท่านั้น ที่สุดที่สุดก็มีแต่สติเท่านั้น มันมีความสะดวก ถ้าภาคปฏิบัติจริงๆนะ มันก็พอสะดวก เริ่มมือสร้างจังหวะยกมือเคลื่อนไหวไปมามันก็เคลื่อนไหวง่ายๆไม่ใช่เอาความคิดมาเกี่ยวฉันชอบไม่ชอบอย่างนี้ฉันชอบแบบนี้ ไม่สร้างจังหวะได้ไหมนั่งดูลมหายใจได้ไหมนั่งอยู่นิ่งๆได้ไหมมันก็ได้เหมือนกัน นั่นก็ความคิดแล้ว ไม่ใช่การกระทำแล้วก็ทำตามความคิด เราทำตามความคิดไม่อยากทำอะไรอยากทำแบบนี้อยากทำแบบนี้ มันก็เลยยากกับความคิดแต่เมื่อทำลงไปมันไม่ได้ยากเหมือนกับความคิดเอาความคิดมายุ่งเกินไป ในภาคปฏิบัติภาคปฏิบัติไม่ต้องไปเอาความคิดมายุ่ง ไม่ต้องไปเอาเหตุเอาผลมายุ่งยาก เอาผู้เอาคนตัวตนบุคคลสถานที่ไหนก็ตาม รู้สึกตัวได้ทั้งนั้นรู้สึกตัวได้ทั้งนั้น เอาภายนอกมาเป็นวัตถุที่รู้สึกตัวเอาภายในมาเป็นความรู้สึกตัว เคลื่อนไหว มาเป็นความรู้สึกตัวการเคลื่อนไหวภายนอกสิ่งแวดล้อมรู้สึกตัว รู้สึกตัวได้ ลุยๆไปอย่างนี้ปฏิบัติธรรมลุยๆไปสักหน่อย มีสิ่งที่ทำให้เราลุย ข้ามล่วงไป มันก็แก่กล้ามันก็เจ๋งขึ้นมา เอาไปเอามา อันที่เราเชื่อว่ามันยากก็หายไปไหนก็ไม่รู้เช่นความโกรธความโลภความหลง หายไปเมื่อไรไม่รู้ พอมีสติแล้ว คิดหาก็จะไม่เห็นนั่นแหละ เวลาเราปฏิบัติจริงๆยิ่งมาได้หลักได้ฐานพบสูตรเป็นสูตร สูตรของรูปสูตรของนาม ได้หลักสูตรของรูปได้หลักสูตรของนาม รู้หมดรู้ครบรู้ถ้วน ไม่มีอะไรมันก็เป็นรูปเป็นนามความโกรธความโลภความหลง ความรักความชังความวิตกกังวลกิเลสตัณหาไม่มีที่ตั้ง จะตั้งไว้ตรงไหนก็ไม่มีให้ตั้ง มันเป็นรูปมันเป็นนาม มันเป็นอาการมันเป็นธรรมชาติ กินเหล้าสูบบุหรี่มันหายไปไหนก็ไม่รู้ ความทุกข์ทั้งปวงมันหายไปไหนก็ไม่รู้ เคยทุกข์เพราะเรื่องนั้นเคยสุขเพราะเรื่องนี้อ้าวมันหายไปไหนก็ไม่รู้ คิดหาไม่เห็นหรือจะปรุงแต่งให้มัน รักมันชังมันก็ข่มขืนมันไม่ถูก มันไม่ถูก ความหลงก็ไม่ถูกความทุกข์ก็ไม่ถูก ความโกรธก็ไม่ถูก ปรุงแต่งแต่งให้รักให้ชังมันก็ไม่ถูก มันไปไม่ได้ เพราะมันไม่ถูกมันไม่เอา มันไม่รู้เรื่องกับความถูกต้อง ความถูกต้องไม่แล้วมันไม่รู้เรื่องความโกรธความโลภความหลง เหมือนกับคอมพิวเตอร์เหมือนกับเครื่องมือการทำงาน เราไปกดเอาเงินในตู้ เขาก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง เขาไม่ให้เรา เพราะมันไม่ถูกต้องมันเถื่อน ความโกรธความโลภความหลงความอะไรต่างๆมันเถื่อน มันไม่ชอบ เมื่อเรา พบเห็นเมื่อเราสร้างไปสร้างไปรู้สึกตัวไปรู้สึกตัวไป ข้างหน้าข้างหลังก็เรียบไป ปัจจุบัน เรียบไป อดีตก็เรียบไปอนาคตก็เรียบไป เพราะมันสมบูรณ์ ภาคปฏิบัติ ชีวิตเป็นๆเอารูปเอานามเอากายเอาใจมาสร้าง ความผิดความถูกอะไรปัญหาต่างๆเกิดที่รูปที่นามเกิดที่กายที่ใจ เห็นแล้วเห็นอีก มันก็โชว์ให้เห็นอยู่เรื่อยแล้วก็เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นอยู่เรื่อย ไปอย่างนี้ปฏิบัติธรรมก็เรียบไปเลย พาให้เรียบ เพราะความรู้สึกตัวพาให้เรียบ มันหลงก็รู้มันรู้ก็รู้นะมันก็เรียบไปอย่างนี้ ยินดียินร้ายมันก็รู้นะมันเรียบไปแล้ว โกรธโลภหลงก็เรียบไปแล้ว อะไรที่มันเกิดขึ้นที่ไม่ใช่สติสติทำให้เรียบ ไม่ใช่ไปเบนไปทางอื่น ถ้ามีสติคู่กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเวลาปฏิบัติ นั่นเรียกว่าปฏิบัติพบเห็นกับสิ่งต่างๆในเวลาปฏิบัติ มีสติเข้าไปเกี่ยวข้องทุกเรื่องทุกราว ไม่ปฏิเสธไม่กลบเกลื่อน มีปัญหามันก็มีปัญญา ไม่กลบเกลื่อนให้มันหลงลงไปให้มันทุกข์ลงไป ให้มันวิตกกังวลลงไปให้มันมีโรคภัยไข้เจ็บลงไป ให้ปัญหาลงไปสุขภาพอะไรลงไป เอาเลยมันจะเป็นอะไรรู้สึกตัวไปก่อนรู้สึกตัวไปก่อน มาทางนี้เข้าทางเสียก่อนอย่าออกทางมาเข้าทาง กิริยาก็มียกมือเคลื่อนไหวไปมามันมีอยู่ ความรู้สึกตัวขณะที่ยกมือมันเป็นปัจจุบันมันก็ทำได้อยู่ มาทางนี้ก่อนไปทางนี้ก่อน หัดเดินทางนี้ก่อน หัดนิสัยหัดปัจจัย ให้เคยรู้ หลงตรงไหนเคยรู้ผิดตรงไหนเคยรู้ทุกข์ตรงไหนเคยรู้ สุขตรงไหนเคยรู้ อะไรต่างๆทั้งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เคยรู้เคยรู้ มันก็มาทางนี้แหละป่ะนะแต่ก่อนผิดตรงไหนเคยหลงถูกตรงไหนเคยหลงทุกข์ตรงไหนเคยหลง ไปร่วมมือกับสิ่งต่างๆบัดนี้มารู้มารู้เนี่ยเรียกว่าปฏิบัติ ปฏิบัติคือทำอย่างนี้นะมันไม่ยาก ไม่ต้องไปเข็นไปขนอะไรรู้สึกตัวเนี่ยมันสะดวก สะดวกกว่าหลงสะดวกกว่าสุขสะดวกกว่าทุกข์ สุขทุกข์หลงยินดียินร้ายมันลำบากนะ สัมผัสดูแล้ว มันลำบากมันเจ็บมันปวด แต่รู้สึกตัวเนี่ยมันหายโรคนะ หลงตรงไหนรู้สึกตัวโกรธตรงไหนรู้สึกตัวทุกข์ตรงไหนรู้สึกตัวมันหายทำให้หายไป ไม่ปฏิบัติทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ให้มันเป็น ทำให้มันเป็นไม่ใช่ความรู้นะทำให้มันเป็น มันหลงเรารู้สึกตัวอะไรทำเป็นไหม มันโกรธเรารู้สึกตัวทำเป็นไหมมันโลภมันหลงมันรักมันชังมันวิตกกังวลเศร้าหมองรู้สึกตัวทำให้มันเป็นตรงนี้ ถ้าไม่ทำตรงนี้มันก็ ไปไม่ถึงไหน ยังจำเบ้าอยู่ที่เดิม หลงก็ใหญ่โตทุกข์ก็ใหญ่โต คล้องอยู่ตรงนั้นติดอยู่ตรงนั้น ถ้ารู้สึกตัวเนี่ยไม่ต้องไปสีภาษามันละรู้สึกตัวสร้างจังหวะไปก่อน อ๋อ14จังหวะเอาไปก่อน ลำดับไปก่อนเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งไปเหมือนกับเราทำงาน เหมือนกับเราตื่นขึ้นมาก่อไฟหุงข้าว หนึ่งก่อไฟสอง น้ำใส่หม้อนึ่ง สามสาวข้าวใส่หวด เรายกมาใส่หม้อนึ่ง มันมีจังหวะไปจึงจะเป็นการนึ่งข้าวหุงข้าว มันจึงจะได้กิน ไม่ใช่ว่าไปทำอะไรกกกกะอ่อนแออยู่นั่นเอาความขี้เกียจเอาความยาก ลำดับเขามีไปแล้ว การนึ่งข้าวการหุงข้าว ต้องทำให้มันเป็นจังหวะไปมันจึงจะได้ข้าวมากิน ไปมัวแต่ยุ่งแต่ยากไปมัวแต่ลำบากมันไม่ได้ข้าวกินแล้วก็ได้ข้าวกินก็ได้ด้วยความยากลำบากทั้งๆที่ไม่จำเป็น หุงข้าวก็หุงข้าวซะนึ่งข้าวก็นึ่งข้าวซะ อย่าให้มันเป็นอันอื่นไป มันลำดับไปหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองไป การปฏิบัติก็เป็นเช่นนั้นแหละหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองไป เอารู้อีกเอารู้อีกไปมันหลงก็มารู้อีกไปสร้างรู้อยู่เรื่อยสร้างตัวรู้อยู่เรื่อย เอาไปเอามาตัวรู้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  ชำนิชำนาญ ใหญ่โตขึ้นมา เห็นอะไรต่างๆไม่มีที่หลบไม่มีที่บัง มันไม่เหมือนกับสร้างความสงบนะ การทำให้สงบไม่ได้เห็นอะไรดอกพอสงบอยู่ชั่วโมงสองชั่วโมงออกจากความสงบ มาแล้วก็ ต้องรักษาต้องระวังต้องค่อยต้องย่องต้องทำอะไรอยู่ กิริยาที่ ทำ ยังไม่เป็นสากล ปฏิบัติธรรมนะต้องมีงานมีการทำงานให้มันสำเร็จ มีงานทำงานให้มันสำเร็จสำเร็จสำเร็จไปความหลงทำความหลงให้รู้สำเร็จไปแล้ว ความทุกข์ทำความทุกข์ให้รู้ว่าสำเร็จไปแล้วทุกข์เท่าไรรู้เท่านั้นหลงเท่าไรรู้เท่านั้น ปัญหาอยู่ที่ไหนรู้เท่านั้นรู้เท่านั้นรู้แล้ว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 นะ หลายหลายอย่างรู้แล้วรู้อันเก่าอันไหนอันไหนก็อันเก่าความโกรธก็อันเก่าความโลภก็อันเก่าความหลงก็อันเก่าสุขสุขทุกข์ทุกข์ก็อันเก่าเรารู้แล้วเราได้รู้แล้วตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ก้าวแรกทีเดียว จนได้หลักได้ฐานเห็นรูปธรรมเห็นนามธรรมเห็นรูปทุกข์เห็นนามทุกข์ เห็นรูปธรรมเห็นนามธรรมก็เอารูปเอานามทำความดี เห็นรูปทุกข์นามทุกข์มันก็ ช่วยรูปที่มันเป็นทุกข์ช่วยนามที่มันเป็นทุกข์ ให้เป็นความรู้สึกตัวเห็นรูปโลกนามโลกเห็นสมมุติเห็นบัญญัติ ทั้งหลายทั้งหลายที่มันเป็นสมมุติบัญญัติมันคล้องมันติดมัน ทำให้หลงอยู่ตรงนั้น สมมุติบัญญัติ ที่เป็น รูปธรรมสมมุติบัญญัติที่เป็นนามธรรม สมมุติบัญญัติที่เป็นนามธรรมเกิดขึ้นจากความคิดปรุงแต่ง สำคัญมั่นหมาย ว่าดีว่าไม่ดีว่าชอบว่าไม่ชอบ อันนี้ฉันชอบอันนี้ฉันไม่ชอบ คนนั่นฉันชอบคนนั่นฉันไม่ชอบสมมุติบัญญัติทั้งนั้น อันนั้นวัตถุอันนั้นงามวัตถุอันนี้ขี้เลสัตว์ตัวนั้นงามสัตว์ตัวนี้ดี คำพูดอย่างนั้นดีคำพูดอย่างนี้ไม่ดีเอามาข้องมาติดกับสมมุติบัญญัติ ให้สมมุติบัญญัติ ผูกมัดรัดลึง ในเป็นนามธรรมที่เป็นรูปธรรม เห็นสมมุติลื้อถอนสมมุติ เบาวิวแล้วมัน เบาวิวเลย วัตถุอาการต่างๆ ในชีวิตของเราก็มีวัตถุมีอาการ วัตถุภายในมีตามีหูมีจมูกมีลิ้น มีกายมีจิตวัตถุภายนอกมีรูปมีรสมีกลิ่นมีเสียงดินฟ้าอากาศภูเขาป่าไม้แผ่นดิน ดวงอาทิตย์ฝนตกลงมาลมหนาว แสงแดด มันไม่ใช่เกี่ยวมันไม่ใช่เราคนเดียวมันมีอะไรหลายๆอย่าง เราเดินไปมันลื่นมันหกมันล้มโอ้มันมี เอาวัตถุอาการที่เป็น สมบัติของโลก เกิดว่าผ่าเกิดลมเกิดฝนแรงเกิด น้ำท่วมโอ้มันเป็น วัตถุอาการทั้งหลายทั้งหลาย สิ่งเหล่านั้นเราเห็นไม่เอามาเป็นทุกข์ที่เราเดินไปล้มหัวแตกโอ้ เพราะมันมี วัตถุอาการมีเหตุมีปัจจัยเพราะสิ่งนั้นมีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ไม่เพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีมันเห็นธรรม เห็นปฏิจจสมุปบาทต่อเนื่องกันไป เห็นสมมุติเห็นบัญญัติเห็นวัตถุอาการเห็นปรมัตถ์ ปรมัตถ์คือความจริงความโกรธไม่จริงความไม่โกรธจริงกว่าความทุกข์ไม่จริงความไม่ทุกข์จริงความหลงไม่จริงความไม่หลงเป็นของจริง ปรมัตถ์ มันก็มีอยู่ ขี่คอมันไปอยู่ปรมัตถ์ แต่ก่อนเราไม่เห็นของจริง ทั้งสุขทั้งทุกข์ก็ไม่เห็นจริง สุขก็ยังเป็นสุข ทุกข์ก็ยังเป็นทุกข์เรียกว่าไม่เห็นของจริง มันก็เปลี่ยนกันอยู่ เปลี่ยนความเป็นใหญ่อยู่ วันนี้เราเห็นแล้วเราเป็นใหญ่แล้วมีสติอินทรีย์เป็นใหญ่แล้ววันนี้ เรียกว่า ลื้อถอนสมมุติบัญญัติวัตถุอาการปรมัตถ์มานะ ปรมัตถ์สัจจะ เห็นบุญเห็นกุศล มีกุศลอกุศลสองอันเท่านี้ กุศลทางกายกุศลทางวาจากุศลทางจิตอกุศลทางกายอกุศลทางวาจาอกุศลทางจิตคือบาปคือบุญ ความฉลาดความโง่ทางกายทางวาจาทางจิต ผู้รู้แล้วก็ กุศลทางกายแล้วกุศลทางวาจากุศลทางจิตต้องแสดงไปนี้ต้องแสดง แสดงแล้วไม่พอต้องช่วยกันต้องมีเมตตากรุณาสร้างกุศลทางวาจาก่อนพูดสิ่งใดมีเมตตากรุณาทำสิ่งใดไม่เมตตากรุณาคิดสิ่งใดไม่เมตตากรุณา เป็นกุศลทางกายทางวาจาทางจิต สะอาดบริสุทธิ์หมดจด พบศีลพบธรรม ได้ที่อยู่มีเมตตากรุณาไม่ขาดแคลน ไม่ขาดแคลน มิตรภาพราบเรียบในชีวิตไม่ฟูฟูแฝบแฝบมั่นคง ชีวิตมั่นคงนี่นะ ชีวิตของเรามั่นคงก็เป็นประโยชน์ต่อหลายๆอย่าง ทำความดีไปเรื่อยๆ อะไรที่เป็นความดีทางกายอะไรที่เป็นความดีทางวาจาอะไรที่เป็นความดีทางจิตใจ เอากายเอาใจเอารูปเอานามมาทำความดีได้สำเร็จนะ สำเร็จนะ ชีวิตของเราต้องเป็นอย่างนี้ ในปัจจุบัน หายใจเข้าหายใจออกเป็นปัจจุบัน มีชีวิตทำความดีมีชีวิตที่เป็นประโยชน์น้อยก็ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์แก่โลกประโยชน์แก่พระศาสนา นั่นปฏิบัติธรรม เรียกว่าปฏิบัติธรรมเริ่มต้นจากการเจริญสติดูกายดูใจมันก็ไปได้ มันก็ก้าวแรกมันก็พาเราไปเราไปเราไปรู้น้อยๆ ความรู้น้อยๆมันกับกำเนิดมันกับเมล็ดแห่งโพธิ เอาไปมาก็งอกงามไปงอกงามไป โพธิโพธิโพธิ คิดชอบ ฉายา ของเจ้าคุณ พระราชโพธิเจ้าวาดวัดไทยพุทธคยา ตั้งชื่อฉายาให้ พระสงฆ์ผู้บวชใหม่ลงท้ายโดยโพธิโพธิ สุวรรณโนโพธิอัตตปวัตโนโพธิ อารักขโนโพธิโอ้โพธิโพธิมันก็ชอบเลยนะ โพธิโพธิเนี่ย ไม่ขาดไม่แคลนไม่เชื่อ เชื่อโพธิ โพธิคือปัญญาคือการหลุดพ้นโพธิโพธิ